เอ้าหมดเจ้าคือว่าไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ศาลนี่อันนั้นอยู่บ้านนี่เนี่ยพะนะอยู่โน่นมันเป็นที่สาธารณะ
อืม
สาธารณประโยชน์ ที่นี่ผมก็เลยว่าเอ้าศาลอยู่หม่องไหนครับป้าเจ้าลงไปทางทงนี่เด้อพะนะลงไปทางทง
นี่ออกไปนี่รอหน้านี่รอถงหน้า
งวดบ่หันน่ะเขาถือสามโตพะนะยายต่อย
ค่ะ
ถือสามโตเลย
บ่รู้ว่าศาลชื่อว่าหยังลืมถามชื่อเพิ่นว่าชื่อว่าหยังเพิ่นบอกแต่ว่ามารอนี่ล่ะ
เออวันนี้ก็ผมก็ไปซื้อเครื่องดื่มนะครับซื้อนมซื้อของไหว้นะครับซื้อขนมนมเนยมื้อนี้แหละครับเพื่อสิเตรียมไปไหว้ตามศาลต่างๆนะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยบอกว่าให้มาขอศาลนี่เพราะว่างวดที่แล้ว
เออ แม่นของไหว้ ค่ะ งวดที่แล้วเขาได้
บ่แม่นแต่งวดที่แล้วเด้ยายต่อย
อืม
ไอ้งวดก่อนหน้านั้นก็ถืองวดที่แล้วว่าหันเขาได้เขามาจุดธูปเขาได้687
อืม 687ก็ได้สามตัวตรงๆเลย
ได้สามโตเขาสามโตเลยเหรอเพิ่นหันนะครับเดี๋ยว
เพิ่นว่าเพิ่นสิพากันมาเลี้ยงหัวหมูอยู่ต่อ
เออป้าน่ะเราว่าอยู่เขามาอันสิมาแก้บน
แก้บนอยู่ เพราะว่าเขาถือ
สิมาถวายเอาหัวหมูเอาอาหารหวานข้าวเอา
แม่นค่ะ
เราหมู่นี่แหละครับมาเลี้ยงถวายเพิ่นอยู่แต่ว่าอย่างนี้ผมมาหอดมองแล้วนะครับนี่
ค่ะ แต่ว่าก็มานำทางจักสิพ้อศาลหรือบ่พ้อศาลมาวินวางใดก่อเจ้าเมื่อกี้แหม
เออ ผมอธิษฐานในใจเนาะครับว่างั้นสาธุเด้อปู่ตาเอ้ยคันสิให้ลูกหลานไปกราบไปไหว้ไปหา
เออ อืม
อยากให้ลูกหลานไปขอโชคขอลาภอยากให้ลูกหลานได้โชคสามโตตรงๆของงวดวันที่16 เมษายนพ.ศ.
ค่ะ
2568เนี่ยให้ลูกหลานเข้าซอยนี่แล้วก็แล่นไปเนี่ยให้ไปพ้อศาลปู่เด้อ
แม่น
มันมี
มาพ้ออีหลี
มันมีแยกหลายแยกมันมีหลายซอย
เออ
ผมบ่ฮู้ว่าสิเลี้ยวไปซอยไหน
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
พออธิษฐานแล้วผมเลยเลี้ยวมาซอยนี่เลยนะครับท่านผู้ชม
มาพ้ออีหลีเนี่ย
กลับมาพ้ออีหลีครับนี่ผมเลี้ยวเข้ามาครับนี่ครับไม่นี่เข้ามากับมาเห็น
นี่ คันสิให้โชคให้ลาภอีหลีมาวินเพิ่นว่าเนาะให้พ้อศาลเด้อว่าซั่น
นะครับ ไป
มาฮอดก็มาพ้ออีหลีท่านผู้ชมเนี่ย
ไปเยอะต่อย เข้าไปเลยนะครับเดินหน้าเลยนะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะ ไปค่ะเนี่ย
เป็นศาลใหม่ที่ผมไม่เคยมาเลยนะครับ
ครั้งแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
นี่ครั้งแรก
โอ้ผีเป็นมีองค์นางองค์เอียงเนาะ
ปาด
อันเป็นอะไรกันด้วยนี่นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเขียนไว้อยู่หันป้ายอยู่หันว่าที่สาธารณประโยชน์ว่าซั่น
นี่ครับเป็นนุ่นนะครับเป็นนุ่น
เจ้าพ่อขุนด่าน
อันนี้ โอ้เจ้าพ่อขุนด่าน
เจ้าพ่อขุนด่าน
นะครับ
เอาท่านผู้ชม แสดงว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภอีหลีเด้อนี่จังได้มาพ้อเพิ่น
แม่นโอ้ยขนคิงลุกเลยเจ๊ต่อย
ปาดแม่นแม่นแม่น
โอ้ยสาธุสาธุ
สาธุเด้อ
คิงลุกเลย
เจ้าพ่อขุนด่าน โอ้ยไปลงไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลงเลยล่ะ เดี๋ยวลงรถก่อนเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
เตรียมของไปไหว้
ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ครั้งแรก เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ที่ป้าต๋อยกับช่องมาวินเพิ่งสิมาเนาะค่ะ ไปแวะร้านค้า เพิ่นว่าหมู่เจ้าคือบ่ไปขออั่นเจ้าพ่ออยู่หั่นศาลอยู่โน่นนั่นว่าซั่น อันนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรก มาวินเพิ่นออกมาจากหมู่บ้านเนาะค่ะ มันมีแยกหลายแยก มีแยกหลายแยกจักสิไปทางใดดีบัดทีนี้มาวินเพิ่นว่า ไอ้พ่อใหญ่เอ้ย เจ้าที่เจ้าทานก็ได้คันอยากให้ลูกคันอยากให้โชคให้ลาภลูกหลานอีหลีก็ให้ลูกหลานไปพ้อศาลเด้อว่าซั่นมาพ้อศาลอีหลีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเตรียมของไปกราบไหว้เพิ่นเลยไปค่ะ
เตรียมสิ่งของ
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปด้านในเนาะค่ะเนาะกับ
เจ้าพ่อขุนด่าน
เดี๋ยวเตรียมของที่ป้าต๋อยกับมาวินเตรียมมาเนาะค่ะ เอาของไปกราบไหว้ไปขอโชคขอลาภเพิ่นเลยโอ้ยเว้ามาขนคิงลุกท่านผู้ชม เขามาฮอดหม่องนี้ท่านผู้ชม ขนคิงลุกเลยขนหัวกะลุกป๊าดศักดิ์สิทธิ์ป้าต๋อยสัมผัสได้เนาะค่ะท่านผู้ชมศักดิ์สิทธิ์อีหลีหม่องนี้คันเป็นจั่งซี้นี่เบิดแต่ลงรถขึ้นลงรถมานี่ขนหัวลุกท่านผู้ชม อันนี้ป้าต๋อยก็มาครั้งแรกเนาะค่ะ มากับทางช่องมาวิน สาธุเด้อปังๆเด้อปู่เด้อปู่อยากให้โชคให้ลาภลูกหลานอีหลีเพื่อสิเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน FC จั่งได้มาพ้อศาลปู่หม่องนี้ มาขอโชคขอลาภเป็นงวดของวันที่ 16 เมษายน 2568 นี้ ขอให้เจ้าพ่อขุนด่านนี่ มอบโชค มอบลาภให้กับ FC ทางบ้าน มาขอเลขเด็ด มาขอโชคขอลาภไปฝากไปตอน FC ก็ให้ได้สามโตตรงๆเด้อสาธุนี่มาฮอดมาถึงก็พอดีสิได้เตรียมของไปกราบไหว้เพิ่นมาครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม
พศที่สร้างด้วยนะครับ
ค่ะ นี่เนาะค่ะ
คค
เดี๋ยววางของก่อน
6นะครับ8คค66
เดี๋ยวเบิ่งพ.ศ.สร้างใบใหม่
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องไปเตรียมสิ่งของสักการะกราบไหว้บอกกล่าวเพิ่นสักก่อนนะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม 18 พฤษภาคม
เดี๋ยวค่อยไปดูรอบ
พ. ศ. 66 นะคะพ.ศ. สร้างท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะมาพ้อศาลใหม่ครั้งแรก เพิ่นมักสิให้โชคให้ลาภเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮ้อเอาท่านผู้ชมเสียงอิหยังปึ้งอยู่ทางนั้นโอ้นี่เนาะค่ะ เจ้าพ่อขุนด่านนะทางนั้นก็มีป้ายเพิ่นนำนี่เนาะค่ะป้ายชื่อ
เราเตรียม สิ่งของสักการะกราบไหว้เพิ่นนะครับ
นะ เจ้าพ่อขุนด่านเนาะค่ะท่านผู้ชม
ร่องรอยผลไม้รากไม้นะครับอาจสิมีคนได้โชคได้ลาภได้นำมาถวายเจ้าพ่อขุนด่านเนาะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาเตรียมธูปเทียนสิ่งของสักการะกราบไหว้บอกกล่าวกันสักก่อน
นี่เนาะค่ะ
เดี๋ยวค่อยพา FC ไปเดินดูรอบๆศาลนะครับครับ
ค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทั้งสองช่องเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมมาแบบบ่หูเลยนะครับ
โอ้
ว่ามีศาลอยู่นี่นะครับถือว่าเป็นศาลใหม่นะครับ
แม่น
อากาศก็ร้อนนะครับ เดี๋ยวต้องบ่ต้องเว้าเว้าบ่ต้องเว้ายาวยายห่าง
บ่ต้องเว้ายาวนั่นบ่าวเขียดป๊าดเหียแหม
ร้อนนะครับ
เหียซ้ำอาบน้ำเลย
อากาศร้อนเดี๋ยวกลัวกล้อง drop ด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเตรียมธูปเทียนของเซ่นไหว้ปู่ไปนำกันนะครับ
แม่นค่ะ ป๊าดศักดิ์สิทธิ์อีหลีล่ะบ่เคยมาจักเที่ย
เพิ่นอยากให้มาที่เจ๊ต้อยนี่เนาะ
เออแม่น
อธิษฐานในใจว่าให้มาพ่อหมองพ่อบ้อนศาลปู่เด้อลูกหลานสิได้มาสักการะกราบไหว้นำของมาเซ่นไหว้มาขอโชคขอลาภก็มาถืออีหลีครับท่านผู้ชมเอ้ยอัศจรรย์เลยปาฏิหาริย์อีหลี
แสดงว่าเพิ่นอยากให้เฮามา แต่ว่าก็สิเฮ็ดจั่งซี้เอาก็ได้ดอก
ขออธิษฐานเลขธูปก่อนนะครับ สาธุเด้อเดี๋ยวพอขุนด่าน <coughs> ลูกหลานขออธิษฐานขอโชคขอลาภเลขธูปให้ปู่จับออกมาเจ้าพ่อจับออกมาแล้วเด้อเลขถ่ายรางวัลที่1ของงวดวันที่16 เมษายน พ.ศ. 2568 สาธุ
เตรียมคำหมากคำพลูเนาะค่ะเนาะหมากสี่คำยาสี่กอก
อากาศก็ร้อนแล้วก็กลัวกล้อง drop ด้วยนะครับ
แม่นค่ะเดี๋ยว
ปู่หยิบให้แล้วนะครับเลขธูปเดี๋ยวยังพอท่านใหม่ดีอยู่เลยนะครับต้องเอาไฟลงสาธุเด้อปู่เด้อให้เข้าสามโตเลย
จุดยาสูบให้เพิ่นนำเนาะค่ะ คันนี่ปักใส่นี่ก็ได้คันปักยากนะเพราะว่าอันนั้นอยู่ลึกแม่น เนี่ยจุดยาสูบให้ปู่นำ
สาธุ
ยาสูบไปนี่ก็ได้
หอนเลยครับท่านผู้ชม มีอะไรไข่หน่อยเลย
ปังๆเด้อปู่เอ้ยเดี๋ยว
กล่องดอก เนี่ย
ไฟคือฮ้อนแท้ เอาว่าฮ้อนก็มีลม
ลมกระโชก
ลมมาเนี่ย
พัดช่วยมากครับ
มาครั้งแรกให้ปังๆเด้อปู่ มาเจอศาลใหม่ครั้งแรกท่านผู้ชม
เลขมักจะเข้า
แมนค่ะ
นะครับ เจอศาลใหม่ครั้งแรกเลขมักจะเข้า แล้วก็ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์จริงๆครับท่านผู้ชม ผมอธิษฐานในใจ ปู่เพิ่นเจ้าพ่อเพิ่นไก่มาถือหมองถือบอน ทั้งที่บ่เคยมาจากเทีย แต่ว่างวดที่แล้ว เข้าสามตัวเลยเพิ่น
ไทบ้านเพิ่นได้
แม่น
คันไทบ้านเพิ่นบ่บอกมากก็บ่รู้ดอกว่านี่
ว่าเพิ่นให้โชคให้
แม่นฮะ
เสียงกิ้ง
ปู่เพิ่นรับรู้แล้วให้แท้ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวปู่ไปพร้อมๆกันหมู่เจ้าก็ขอนำเด้อ
สา
สาธุขันดอกไม้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
สาธุ สาธุเด้อเจ้าพ่อขุนด่านมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมโดยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทาง มาสักการะกราบไหว้ซึ่งเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เจ้าพ่อได้ดลจิตดลใจให้ลูกหลานตัดสินใจเดินทางมาพบมาพ้อศาล แสดงว่า
นี่วิน ได้ยินเสียงอหย่างบ่ คือจังคนเอามือจับสังกะสีอยู่ด้านหลังข่อยน่ะ
อุ้ยคนคิงลุก สาธุ แสดงว่าเจ้าพ่ออยากให้ลูกให้หลานมาหา อยากให้โชคให้ลาภลูกหลานไปฝากไปตอน FC ทางบ้านที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ งวดนี้วันนี้ลูกหลานก็ได้เดินทางมาพบพ่อและได้นำของมา สักการะกราบไหว้เป็นขนมนมเนย ดอกไม้ธูปเทียนขันหาข้ามหมากข้ามผู้หมากซี่ข้ามยาซี่ก่อปนโดยน้ำแดงน้ำหวาน ทั้งนม และก็ได้ ต่อบุหรี่ให้เจ้าพ่อได้สูบ มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็ขออาสาเป็นสะพานบุญมาขอโชคมาหาแนวทางของเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดนี้เด้อเจ้าพ่อเอ้ยให้ได้เข้า3โตตรงๆของงวดวันที่16 เมษายน พ.ศ. 2568 ให้เข้า3โตตรงๆคืองวดที่แล้วมาบ่งั้นเด้อเจ้าพ่อเอ้ย
นั่น ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
สาธุ
สาธุสาธุดังเปรียงปางเขาสามโตตรงๆต้องงวดเด้อเจ้าพ่อสาธุ
แสดงว่าเจ้าพ่อเพิ่นรับรู้แล้ว ขอสามตัวตรงๆเด้อเพราะว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซี กับเผยให้เห็นสามตัวตรงๆเลยเด้อสาธุ
สาธุ เดี๋ยวต้อง ถวายให้ท่านด้านในนะสาธุ สาธุ เอางี้ต่อย คล้ายๆเป็นตัวเลขขึ้นเนี่ย เห็นปะ
เออเห็นเลขใยแมงมุมตอน
ที่ใหญ่ แม่น
เลขใยแมงมุมเนาะค่ะ เป็นเลขหยัง
เป็นคือเลขหกเลขเจ็ด เป็นหกเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งก่อน
เดี๋ยวจังเอากล่องมาส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว
นะครับท่านผู้ชม
สิขอเขย่าเซียมซีก่อน
ระวังตะสิโลนลง ฟองเลย
4 8 9 10 10ใหม่ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าพ่อขุนด่านมื้อนี้ป้าต๋อย Channel มาวิน Channel ก็ได้เดินทางมาหาปู่มาหาเจ้าพ่อ มาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวตรงๆปู่สิให้
เดี๋ยวให้ป้าต๋อย
ของงวดวันที่
เขย่าเซียมซีผมไปดูกล้องก่อนนะครับ อากาศร้อนกลัวกล้องดับ
16 เมษายนพ.ศ. 2568นี้ปู่สิให้ ลูกให้หลานให้ป้าต๋อย เป็นสะพานบุญ เชื่อมไปให้กับ FC ทางบ้านให้โชคให้ลาภเพิ่นปู่ก็หยิบออกมาให้เลยเด้อ 3ตัวตรงๆเด้อสาธุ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 เด้อ
กล้องยังทำงานนะครับ
เอา
โอ้ยอยากตกวองหัวขุบเลย
โอ้ย โอ้
อันนี้หล่นไม้แรกนะครับ
ค่ะ หล่นมา
ไม้เลข4ครับ
หมายเลข4
ไม้ที่2ไม้เลข5ครับ
4 5
4 5นะครับ
สาธุเด้ออีกไม้หนึ่งเด้อปู่เด้อ เข้าตรงๆ เลย
ไม้ที่สาม หมายเลข 1 นะครับ
451
ครับผม
451 หรือ 457 เพราะว่าโรงเรียนมาวิน 7 กับ 1 พี่น้องกัน
ก็จะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ สาธุ สาธุ
เลขธูป ไม่เบิดเหรอเจ๊ต้อย เลขธูปนะครับที่ เนี่ย เดี๋ยวตัวที่สาม เดี๋ยวที่สาม ตัวที่สามนี่อีกหน่อยหนึ่ง เลขธูปเห็นมาแล้วสองตัว มี 68 ตัวที่สามน่าจะ
บ่ 0 กับ 9
บ่ 0 กับ 9 คือว่านะครับ ไป เอางี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูเลขธูป แล้วก็มาเบิ่งเลขขึ้นอยู่นี่นะครับ เลขใยแมงมุมนะครับ แล้วก็ดูรอบศาลท่านก่อนนะครับว่าศาลเป็นยังไงครับ ด้านล่างด้านหลังนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปนะครับ เดี๋ยวก็มาดูเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ
ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะ เลขธูปไหม้เบิดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูเลขธูป นึกว่าแม่นอีหยังกัด
เป็นเลขใยแมงมุม
เลขธูปนะคะ เลขธูปที่มาจุดขอกับพ่อขุนด่านค่ะท่านผู้ชม เลขธูปได้มาแล้วนะคะ ของงวดวันที่
นี่นะครับ
16 เมษายน พ.ศ. 2568 นี้เนาะค่ะ เลขธูปที่ได้
เป็น
689 นะคะ
6
689
อันนี้ 67 หรือเปล่าครับ 671 เลขใยแมงมุม แต่ว่ามันมี
689 นะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เลข 7 ที่
ทางช่องก็หาแนวทางมาฝาก
เป็น 6
ไปฝากไปตอนเอฟซีทางบ้าน สาธุเด้อ ปังๆ เด้อปู่เอ้ย
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะ ก็ได้นำของมากราบไหว้ พร้อมทั้งขันห้า คำหมากคำพลู แต่ว่าเดี๋ยว ข้อยได้กลิ่นคือจั่งคนย่างไก่ ได้กลิ่นคือจั่งคนย่างไก่
บ่แม่นหิวข้าวบ่เนาะเฮ็ด
เอาอีหลีนี่วิน หรือว่าปู่เพิ่นอยากกินไก่ย่าง
เห็นบ่
เจ้าพ่อเพิ่นอยากกินไก่ย่างบ่
เลขธูป 689 นะครับ 689
สาธุเด้อ คันเจ้าพ่ออยากกินไก่ย่างอีหลีให้เลขเข้าเด้อ
สามตัว
สามตัว สองตัวก็ได้
สาธุ
แล้วลูกหลานมาอีกสิซื้อไก่ย่างมาถวาย คันเจ้าพ่ออยากกินไก่ย่างอีหลีก็ขอให้เลขเข้าเด้อเจ้าพ่อเอ้ย
ยายต่อยเบิ่งเลขตัวนี้ไปเดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างให้ป้าต่อยมาดูตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปนะครับ
ไปเนาะค่ะ เห็นเลขยักษ์ใหญ่ขึ้นตรงเขาเอิ้นอีหยังก็เอิ้น นี่เนาะค่ะเลขยักษ์ใหญ่เดี๋ยวส่องให้ FC เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะเลขยักษ์ใหญ่ FC สิเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ
สถานที่ก็
นี่เนาะค่ะเลขขึ้นชัดอีหลีค่ะท่านผู้ชม
สูงนะครับท่านผู้ชมโน่นเป็นทางไฟนะครับ
เห็นเป็น 67 67หรือ 61 นะคะ
มองไปทางรถไฟ
671เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ ขึ้นชัดอีหลีค่ะท่านผู้ชม671หรือว่า071สำหรับตัวเลขนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กสิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะ มาครั้งแรกกับศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะคะ มาขอครั้งแรกท่านผู้ชม
จอมปลวกต้นนี้ต่อย
ฮะ
นี่จอมปลวก นี่ผมมาแต่ง ขันหามีขมา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเขาสิเอากล้องเข้าไปข้างในก่อน
จอมปลวกขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ หลังศาลนะครับ
นี่เนาะค่ะ เดี๋ยว
นี่คือ
เจ้าพ่อขุนด่านนะคะท่านผู้ชม
จอมปลวก เอาท่านผู้ชม เห็นคล้ายๆเป็นตัวเลขขึ้นอยู่ตรงจอมปลวกไหมครับ
เพิ่นมีบริวารเพิ่นนำเด้อ
เห็นไหมครับ เห็นครับท่านผู้ชม เห็นเป็น นี่ครับที่เห็นเป็น
สาธุเด้อปังๆเด้อเจ้าพ่อ
0 0 7
ค่ะ
8
เดี๋ยวมาวินเพิ่นว่าเห็นเลขโพเนาะค่ะได้ยินเสียงเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขโพอยู่ด้านล่างเนาะค่ะเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งนำเพิ่นก่อนค่ะ
หรือ 78
นี่เนาะค่ะกับการมาขอโชคขอลาภ
เลข8นี่ก็คล้ายๆเลข9ด้วยนะครับ
กลับมาลูกหลานกาฮ้อง
เสียงกาห้อง
เสียงการ้องนะคะท่านผู้ชม
เสียงกาห้องครับ
นี่เนาะค่ะก็ได้นำของมาถวายมาเซ่นไหว้เพิ่น
นะครับเลขจอมปลวก
เช่นน้ำในพร้อมกับทำคำหมากคำพูเนาะค่ะดอกไม้
ที่เห็นชัดๆก็คือ
นี่กับมีผู้มากราบไหว้อยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
078หรือ 079นะครับ
เป็น แอปเปิลสาลีเพิ่นได้มานำมาถวายปู่เพิ่น ได้นำมาถวายเจ้าพ่อเพิ่น พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าฐานไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมก็ลอง
เดี๋ยวสิลพาลงไปเบิ่งข้างล่าง
ผมเห็น
เดี๋ยวจะลงไปดูด้านล่างนะคะว่า มาวินเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลข อยู่จอมปลวกข้างล่างเนาะค่ะ
ตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิ
นี่เนาะค่ะบริเวณรอบๆ ทางด้านนั้นก็มีข้างบั้งไฟเนาะค่ะท่านผู้ชมนั่นเดี๋ยวไปก็สิเห็นข้างบั้งไฟ เจ้าพ่อขุนด่าน แต่ว่าแดดแห้งมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะก็มี ป้ายชื่อเพิ่นนำ เจ้าพ่อขุนด่าน มาวินว่าเห็นเลขโผล่ อยู่จอมปลวกโอ้
จริงแค่ต่อย
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้มาปลง
จอมปลวกอยู่ด้านหลัง
มาเลี้ยง
ด้านหลังมาทางด้าน
จอมปลวก
อยู่ใต้ศาลเพิ่น นะครับท่านผู้ชม
ใส่เลขโผล่
เห็นบ่ยายต่อยนั่น
เดี๋ยว
นี่
มาวินเห็นเป็นเลขอีหยัง
เห็นเป็น8 ถึง079ล่ะ เพราะว่าตรงเลข0กับเลข7มันคล้ายๆอยู่มันอยู่นำกันไหม ยายต่อยเห็นบ่ ต้องมาส่องมุมนี้เหมือนกันนะอ้าว เห็นหรือยัง
อ๋อเห็นเดี๋ยวเด้อ
อ่ะ
อ๋อนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ เห็นขึ้นชัดอีหลี
แม่น
087
078หรือ087หรือ079
แต่ว่าข่อยเห็น เลข8อยู่กลาง แต่ว่ามันต้องส่องเป็นมุมแม่นบ่
เดี๋ยวให้ป้าต่อยดูตรงนี้หรือท่านผู้ชมเห็นไหมตัวไหนก็ลองดูนะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มี 0มี 8มี7
ป้าต่อยเขาบอกเขาอากาศร้อนนะครับอากาศร้อนมากเลยครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวกลัวกล้องดับกล้องตอนนี้โทรศัพท์ผมก็ฮอนอยู่ๆแล้วครับ
เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ เนาะค่ะเห็นเลขขึ้นชัดมาก เป็น0เป็น7เป็น8นะคะท่านผู้ชม หรือว่าเป็น9ก็ได้เนาะค่ะ มี0มี7มี8มี9นะคะท่านผู้ชม เลขโพเห็นชัดมากค่ะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องทางทีมงานก็มาถ่ายทำเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะมาหาแนวทาง ไปฝาก FC ทางบ้านหรือว่า FC ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะดวงแต่ละคนโชคแต่ละคนก็เห็นบ่คือกันเนาะค่ะ บางครั้งผู้เพิ่นมีโชคมีดวงมันก็เห็นไปอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ กับสิประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขโพก็ได้ส่องให้เนาะ ไปค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็สิได้กราบลา เจ้าพ่อขุนด่านไปพร้อมๆกันแล้วเนาะค่ะฝากลา FC ทางบ้านไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
เดินทางกันไปขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพลังดวงนะครับ
ค่ะ นี่เนาะค่ะ กับการมาขอโชคขอลาภกับขุนด่าน ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานป้าต๋อย Channel มาวิน Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กะมื้อนี้วันนี้กะสิได้ขอตัวลาไปก่อน ลาเอฟซีทางบ้าน ลาเจ้าพ่อขุนด่านไปพร้อมๆ กัน ก็ขอให้เอฟซีโชคดี เฮงๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คน ไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ